มาอยู่ฝรั่งเศสก็ต้องหัดเรียนภาษาฝรั่งเศส วันนี้มีคำว่า beaucoup กับ très มาฝากกันนะคะ ซึ่งสองคำนี้แปลว่ามากเหมือนกัน แต่มีการใช้แตกต่างกันอยู่นิดเดียว คำว่า beaucoup จะใช้กับร่วมกับคำกริยา หรือว่าคำนาม เช่น Je mange beaucoup ฉันกินเยอะ Je travaille beaucoup ฉันทำงานเยอะ แต่ถ้าเกิดว่า beaucoup ใช้ร่วมกับคำนาม มันจะมีคำว่า de มากั้นมันเสมอ เช่น J'ai beaucoup d'amis ฉันมีเพื่อนเยอะ Je bois beaucoup d'alcool ฉันดื่มแอลกอฮอล์เยอะ ส่วนคำว่า très จะใช้กับคำที่มักขยายกริยา แล้วก็คำคุณศัพท์ที่บอกความรู้สึกต่างๆ เช่น Il parle très vite เขาพูดเร็วมาก Je mange très vite ฉันกินเร็วมาก Je suis très content ฉันดีใจมาก Je suis très fatigué ฉันเหนื่อยมาก ลองนำไปใช้กันดูนะคะ ไม่ยากค่ะ